มากันที่อีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชนะคะ ขอมอบความสุขให้กับผู้บริโภคด้วยผักสีเขียวปลอดภัยไร้สารพิษ จากบ้านไร่ธรรมโชติเกษตรอินทรีย์วิถีหัวหินค่ะ ส่วนรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
เขาก็ได้คุณภาพชีวิตแล้วก็ได้สุขภาพเหมือนอย่างที่เราได้รับจากของเรา และที่สำคัญถ้าเห็นเขามาซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกเนี่ยโอ้มันโคตรมีความสุขเลยตรงนั้นนะ
สวัสดีครับ ผมประจักษ์ธรรมโชติครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาริยามานพค่ะ
เราจากบ้านไร่ธรรมโชติครับ อยู่ในกลุ่มของเกษตรอินทรีย์วิถีหัวหิน ที่เราไปขายส่วนใหญ่เนี่ย กลุ่มที่ได้ใบรับรอง Organic Thailand จะไปตั้งอยู่ที่ห้างบูพอตนะครับ
เริ่มต้นเลยนี่จากความชอบความสุขก่อน ความรู้สึกของเราอะนะได้สังคมที่แบบดีๆและพอมารวมกลุ่มกันปั๊บเนี่ยทุกคนก็คือแบบมีช่องทางการขายมีที่ขายทำให้ก่อเกิดรายได้แล้วก็มันก็เป็นความสุขเกิดความมั่นคงและยั่งยืน
เราตั้งใจทำด้วยน้ำมือน้ำแรง แล้วก็ประสบการณ์ที่เราเก็บสะสมไว้ เพื่อส่งต่อให้ลูกค้า
ค่ะ
ด้วยความตั้งใจจริงๆ ครับ